สวัสดีครับ นี่เค้กมะตูม เพิ่งออกจากเตาเลยนะครับ เนี่ย อุ่นร้อนๆเลย อันนี้คุณนิดทำให้ลูกนะครับ แล้วก็คุณแหลมก็ได้แจมบ้างนิดหน่อยนะครับ ทำขายจริงๆก็จะใส่ แพ็กเกจแบบนี้นะครับ นี่สองร้อยบาท เค้กตัวมะตูมเชื่อมนี่มันก็หายากอยู่แล้วนะครับ อ่า เผื่อใครเห็นจากตรงนี้ เอ๊ะ รสชาติเป็นไง คุณแหลมก็เปรียบเทียบไม่ค่อยเก่งนะครับ หนึ่งชิ้นเนี่ย ข้างในเนี่ยเนื้อมันนะครับ มันก็จะเหมือนเค้กกล้วยหอมกับชิฟฟ่อนรวมกัน มันเป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็บอกไม่ถูกครับ มันต้องลองชิม อย่าลืมนะ อย่างเงี้ย สั่งได้ครับ สองร้อยบาท เดี๋ยวคุณแหลมชิมให้ดู นี่ ชิมกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่นี่เนื้อเนื้อเนื้อดูดิ นี่คือเนื้อมะตูมเชื่อม มันหวานอยู่แล้ว แล้วคุณนิดอะครับปรับสูตรมา ก็ ลองทำกันมาอยู่ตั้งนานกว่าจะให้ทุกคนสั่งได้นี่นะครับ อ่ะชิม อือหือ อืมทุกคนครับ มันนุ่ม อร่อยละลายในปากแล้วก็ ด้วยความที่มันไม่หวานมาก แล้วมันก็มีรสของมะตูมมันเป็นลักษณะพิเศษมาก มะตูมเชื่อมเนี่ย ในกรุงเทพเนี่ยนะครับ ที่อร่อยมากเลย มีอยู่สองเจ้าเท่านั้นนะครับ ซอยมะตูม อยู่ตรงข้ามกรมอู่ งั้นคุณแหลมมาต้องไปเข้าคิวเพื่อจะซื้อ มะตูมเชื่อมเนี่ยนะครับ นะครับ เพื่อจะเอามาให้คุณนิดทำเค้กเนี่ย อร่อยมากๆนะครับ สั่งได้ครับ ขออีกคำนะ อืม โอเคครับ โอเค อืม อร่อยมาก สั่งกันเนาะ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆ หน้าตาเป็นอย่างนี้